สวัสดีครับ ผมนายฐิติพงศ์ ตุลากรพงศ์นายฐิติพงศ์เหม่งมีนะครับ นี้จะมานำเสนอการใช้งาน noedmcu นะครับ กับโปรแกรม wifi tcp ครับ UDP controller นะครับ นี้จะมา control LED 3 หลอดนะครับ ก็จะเป็นเราจะใช้ D1 D2 D3 นะครับ โดยคำสั่งแรกนะครับ เมื่อเรากด A นะครับ คืออันนี้นะครับ จะให้เข้า loop ที่ forward นะครับ จะสั่งให้ LED 1 นะครับกระพริบ 10 ครั้งนะครับ แล้วคำสั่งที่ 2 คือเมื่อกด B นะครับ จะให้ LED 2 นะครับกระพริบ 5 ครั้ง คำสั่งที่ 3 คือ เมื่อกด C นะครับ จะให้ LED 3 กระพริบ 3 ครั้งนะครับ แล้วคำสั่งที่ 4 นะครับ เมื่อกด D จะให้ LED 1 2 3 กระพริบสลับกันนะครับ แล้วทำการ burn โปรแกรมนะครับ
ดูจังหวะการเต้นบ้างดีกว่า การเต้นนะครับวิเคราะห์ดูว่าน่าจะเพราะหรือเพี้ยนนะครับสามคนนี้อยากเห็นใครเต้นก่อนครับ ขอเป็นเบอร์3แล้วกันครับ เบอร์3ก่อนนะครับ และเอาจังหวะอะไร จังหวะอะไรดี ขอเป็น rock and roll กัน rock and roll ลองดูครับนักร้องปริศนาหมายเลข3จังหวะ
โดยแอปพลิเคชันในโทรศัพท์นะครับ เราจะมาตั้งค่านะครับ โดยใช้เข้าที่ command นะครับ ตั้งให้ปุ่ม 1 เป็นส่งข้อความ A ครับ ปุ่ม 2 ส่งข้อความ B ปุ่ม 3 ส่งข้อความ C และปุ่ม D ส่งข้อความ D นะครับ นั้นเราก็ตั้งชื่อปุ่มนะครับ ปุ่มแรกเป็น LED 1 LED 2 LED 3 และ LED 1 2 3 ตามมานะครับ แล้วก็มาดูที่ Serial Monitor นะครับ raw board control อันนี้ก็จะได้ IP ของบอร์ดนะครับ แล้วก็นำ IP ของบอร์ดนั้นมาใส่ใน IP domain ในแอปพลิเคชันในโทรศัพท์นะครับ คือตัวนี้ จากนั้นเราก็ลองกดดูครับ แล้วกด LED 2 นะครับ จะกระพริบ 5 ครั้งครับ กด LED 3 นะครับ จะกระพริบ 3 ครั้ง และ LED 1 2 3 จะกระพริบสลับกันนะครับ นี้ขอจบการนำเสนอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ